สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะชั่วโมงที่จะพลิกชีวิตคุณด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ยค่ะเราจะมาดูกันว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยจะสามารถพลิกชีวิตคุณได้จริงหรือไม่เมื่อพลิกแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือว่าเมื่อคุณใช้ศาสตร์ฮวงจุ้ยเข้าไปพลิกชีวิตคุณแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นค่ะเป็นประจำค่ะเรายังอยู่กับอาจารย์โชคดีแซ่เหียบค่ะนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ของฮวงจุ้ยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะเราจะมาคุยกันต่อค่ะกันว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมีความเป็นมาแล้วก็เป็นไปอย่างไรในกว่าจะมีศาสตร์ฮวงจุ้ยเราศึกษากันมาถึงทุกวันนี้ค่ะอาจารย์
ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยหลายๆท่านในเมืองไทยตอนนี้รู้จักคำว่าฮวงจุ้ยเยอะละ
ค่ะ
คราวนี้ว่าบางคนเนี่ยก็ไปอ่านหนังสือมาก็มีซื้อหนังสือมาศึกษาก็ได้ไปฟังเพื่อนมาก็มีฟังข้างบ้านมาก็มีแต่คราวนี้ว่าปรับเปลี่ยนยังไงก็คือยังไม่ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือเขาไปเปลี่ยนแปลงทำไมของเขาดีทำไมของเราถึงไม่ดี
ค่ะใช่
จริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยคุณต้องมีที่มาที่ไปก่อนคุณต้องรู้ก่อนรู้ก็ต้องรู้ให้จริงไม่ใช่เขาว่ามา
ค่ะ
แล้วเราก็ไปทำตาม อย่าลืมบ้านของเราที่อาศัยอยู่กับบ้านของเขาไม่เหมือนกัน
อืมค่ะ
สิ่งที่ไม่เหมือนกันคืออะไรทิศทางของตัวบ้าน
ค่ะ
นะในปรับเปลี่ยนในตัวบ้านเนี่ย คือแต่ละหลังเนี่ยหนึ่งร้อยหลัง หนึ่งพัน หลังก็แก้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะต้องเหมือนกันทุกอย่างคือทุกสิ่งทุกอย่างในตัวบ้านเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ก็จริงแต่ของเขากับของเรามันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่อาจารย์จะบอกนะครับว่าศาสตร์คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยแก้ไขเปลี่ยนแปลงยากไหมไม่ยาก
ไม่อืม
พลิกชีวิตจริงได้ไหมพลิกชีวิตได้จริงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ไหมแตกต่างกันเยอะมาก
แล้วแต่บางคนอาจารย์คะแบบว่าพอสมมุติว่าอยู่ไปแล้วไม่ดีให้อาจารย์เข้าไปพลิกฮวงจุ้ยเสร็จพลิกเสร็จแต่เขากลับก็พลิกคิดว่าเสร็จแล้วใช้ฮวงจุ้ยเข้ามาจัดตรงนู้นย้ายตรงนี้ย้ายประตูทิศทางลมแล้วเสร็จแล้วเขาก็อยู่แล้วเขาบอกว่าไม่ดีขึ้นคือเขาอยู่เฉยๆแค่อยู่อยู่ไปในบ้านแต่ก็ไม่ดีขึ้นอย่างนี้อาจารย์จะบอกเขายังไงคะให้เขายืนยันว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันช่วยเขาได้จริงๆ
อยู่ คือจริงๆแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยช่วยได้จริงไหมพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงเรื่องจริงแต่ต้องถามว่าคุณทำอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวบ้านหรือเปล่าไม่ใช่ฟังเชิญอาจารย์ไปนะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยแต่คุณไม่ทำเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยน เชิญมาคือรับฟังอย่างเดียวรู้ปัญหาคุณอย่าลืมนะทุกวันนี้ปัญหาคือคุณรู้อาจารย์ไม่รู้อาจารย์ไปถึงที่บ้านคุณอาจารย์สามารถบอกคุณว่าปัญหาคุณทุกวันนี้คืออะไรบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เห็นชัด
ค่ะ
แล้วก็เร็วที่สุดคือสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพนี้จะเห็นชัดมาก
อืม ค่ะ
โดยปกติแล้วในการเปลี่ยนแปลงเรื่องสุขภาพเนี่ยสองอาทิตย์เท่านั้นเองเห็นชัดเจนแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้
อืม
แต่ถ้าพูดแบบโกหกสี่วันเท่านั้นเอง คือจริงๆอาจารย์ไม่ไม่สามารถบอกได้นะว่ากี่วันแต่โดยปกติเนี่ยโดยตามศาสตร์ธรรมชาติเนี่ยประมาณสองอาทิตย์
ค่ะ
อาจารย์ยืนยันเลยนะครับว่าสองอาทิตย์เปลี่ยน
อืม ค่ะ
แต่บังเอิญว่าบางท่านเนี่ยสี่วันเท่านั้นเองเขาเปลี่ยนเขาเห็นได้ชัดเจนอาจารย์ถึงไม่กล้าเจาะจงว่ากี่วันไงแต่อาจารย์สามารถกำหนดได้ว่าไม่เกินสองอาทิตย์โดยธรรมชาติ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์คะอันนี้เป็นคำถามที่แบบ ค้างในใจนานแล้วจะถามว่าฮวงจุ้ยมันมันเหมือนกับมีเส้นบางๆกั้นระหว่างไสยศาสตร์ป่ะคะคือบางคนแบบว่าย้ายตรงโน้นย้ายตรงนี้มันมันมันจะเกี่ยวอะไรก็แค่ย้ายสิ่งของในบ้านแล้วจะเกี่ยวกับสุขภาพได้ยังไงอย่างเงี้ยมันจะคิดไปได้ว่ามันมีความเกี่ยวพันกับไสยศาสตร์ไหมอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหลักมันอยู่ที่ว่าบ้านที่เราอาศัยอยู่เนี่ยอยู่หรือยังไม่อยู่
ค่ะ
เอาตอบตรงนี้ก่อนสมมุติว่าถ้าเรามีการอยู่
อ๋อ ค่ะ
การที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านจะมาย้ายตำแหน่งย้ายไอ้นั่นย้ายไอ้นี่ ดูวันเวลาด้วย การที่จะเลือกเนี่ยในหนึ่งวัน มันมีเวลาดีอยู่
ค่ะ
วันดีเลิกดี มีนะแต่ครั้นี้ว่าเวลาเนี่ยกับเลิกเนี่ยคือเหมือนกันนะเดี๋ยวคนก็สับสนเนี่ยอาจารย์เลิกกับเวลาเหมือนกันคือคือเลิกก็คือเวลาเหมือนกัน
ค่ะ
เวลาแต่ละวันเนี่ยมีช่วงดีช่วงไม่ดีอยู่ลองสังเกตดูว่าบางครั้งเนี่ยเราออกไปข้างนอกบ้าน
อืมค่ะ
ไปเจอเพื่อนฝูงนะเวลาเนี่ยบังเอิญว่า ไม่ถูก
อืม
นะเวลาเหมือนกับ ชงด้วยกันนะอาจจะไม่ดีแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองแต่พอถัดมาอีกอีกเวลาหนึ่ง
อืม ค่ะ
เริ่มไม่ดีละเช่นเดียวกันกับตัวบ้านถ้าเราอาศัยอยู่นะอยู่สักหกเดือนหนึ่งปีหรือสองปีเนี่ยถ้าเรามีการจะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านดูนิดนึงเวลาดีทำเลยมันก็จะบวก
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าบ้านเนี่ยเรายังไม่เข้าไปอยู่อาศัยเลยเราจะไปเปลี่ยนแปลงย้ายนู่นย้ายนี่ทำได้เลย
อืม อืมคืออันนี้แบบอาจารย์คงจะเคยได้ยินแบบพวกที่มีความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะอย่างอ่าเขาบอกว่าเขาปวดหัว
ครับ ครับ
เสร็จมีเขาไปดูหมอซึ่งไม่ใช่ทางฮวงจุ้ยนะคะเป็นหมอทางไสยศาสตร์แล้วหมอก็บอกว่าเนี่ยที่คุณปวดหัวเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยคุณเอาเก้าอี้ไปวางทับตรงนั้นไว้อยู่นะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะมันคือคล้ายๆกับฮวงจุ้ยด้วยป่ะ
ไสยศาสตร์อันนี้เรียกว่าไสยศาสตร์ละ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคือก็ก็ฮวงจุ้ยก็เหมือนกันสมมติบอกว่าตอนนี้คุณเอาเก้าอี้ไปขวางทางลมเข้าบ้านอยู่ทำให้หายใจไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย มันมันมันคล้ายๆกันไหมคะคือหนูสงสัยมากค่ะเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้ายลักษณะหนึ่งทำให้เราปวดหัวอาจารย์บอกว่าอันนี้ไม่ใช่
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเรานอนอยู่แล้วบังเอิญว่ามีอะไรอยู่บนศีรษะเราอย่างเช่นมีแอร์
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นไปได้
อื
นะแต่ถ้าบอกว่า
ม
ย้ายตำแหน่งจะทำให้ปวดหัวย้ายตำแหน่งอันนี้ไม่ไม่ใช่
อืม
อันนี้คือเกี่ยวกับงมงายละอันนี้เกี่ยวกับไสยศาสตร์ละ
อืม คือพูดง่ายๆว่าฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะอิงไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่าที่จะมาทางไสยศาสตร์
คือคำว่าฮวงจุ้ยมีเหตุมีผลอยู่ในตัวเองอย่างคือคำว่าฮวงจุ้ยคือธรรมชาติเราต้องเข้าใจคำว่าฮวงจุ้ยก่อน
ใช่อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะทำอย่างไรให้ธรรมชาติอยู่กับเรา ถ้าธรรมชาติอยู่กับเราหมายว่าสุขภาพเราดีไหมถูกต้องแต่บังเอิญว่าทุกวันนี้เราหนีคำว่าธรรมชาติหนีคำว่าธรรมชาติก็คือหมายความว่าหนีคำว่าฮวงจุ้ยนั่นเอง
ค่ะ อืม
เราจะเป็นชนชั้นไหนก็แล้วแต่ศาสนาอะไรก็แล้วแต่คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมีอยู่ทุกคน เราไม่จากเขา
ค่ะ อืม
หลายๆท่านถามอาจารย์ว่าอาจารย์ เราไม่สนใจฮวงจุ้ยได้ไหมไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาได้ไหมได้
ค่ะ
ตราบใดคุณที่ยังมีลมหายใจอยู่ ยังทานข้าวยังออกกำลังกายยังอะไรอยู่คุณก็ยังหายใจอยู่คำว่าฮวงจุ้ยนี้ก็ต้องอยู่กับคุณตลอดไป
อืมอ่ะอย่างนี้อาจารย์พูดว่า
นะครับ
จะไม่ถึงฮวงจุ้ยได้ไหมอย่างอย่างฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราจะเห็นว่าฝรั่งก็ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ค่ะอย่างอ่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเหมือนกันก็ถือว่าพอๆกับคนจีน
ครับ
ถ้าแต่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ถือฮวงจุ้ย
ครับ
แล้วเขาก็เก็บเงินได้มีเงินอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะคือแล้วแล้วอย่างนี้อาจารย์จะอธิบายได้ยังไงคะว่า เขา
ฝรั่งกับคนจีน
ฝรั่งกับฮวงกับฮวงจุ้ยเนี่ยค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาคิดว่าฮวงจุ้ยไม่แต่รู้ไหมว่าทุกวันเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยอยู่กับฝรั่งมาตั้งนานแล้ว
เหรอคะ
แต่ฝรั่งเขาไม่รู้ไง
ค่ะ
คำว่าฮวงจุ้ยคืออะไรเรามาลองสังเกตในทางด้านยุโรป
ค่ะ
มีหิมะตก
ค่ะใช่
หลังคาเขาทำแบบไหนก็คือต้องเป็นจั่ว
เป็นหน้าจั่วใช่ค่ะเพราะ
อ่าเพราะเวลาหิมะตกมันจะได้ไหลด้านข้าง
ค่ะ ไหลลงค่ะ
นี่คือเป็นหลักตัวหนึ่งของฮวงจุ้ยเหมือนกันว่าเวลาน้ำตกมาต้องไหลด้านซ้ายด้านขวา
อืม อ๋อ
แล้วจั่วตรงนี้มันจะบ่งบอกเกี่ยวกับสมองสติปัญญาว่าคนที่อยู่ทางด้านยุโรปเนี่ยถ้าเป็นจั่ว
ค่ะ
มันสมองดี
ค่ะ
ฉลาด
ค่ะ
นะจุดที่สองก็คือสังเกตชัดก็คือประตูบ้านของทางคนยุโรปนะประตูเปิดเข้าหรือเปิดออก
ทางฝั่งยุโรปค่ะ เปิดเปิดออกนะคะ
เปิดเข้า
เหรอคะ
ใช่มีเมืองไทยที่เดียวที่เปิดออก
เหรอคะ
<laughs> ถามว่าเป็นเพราะอะไรเราลองมาลองมาสังเกตว่าทำไมทางด้านยุโรปมีหิมะตก
ค่ะ
บ้านของคนไทยไม่มีหิมะตกประตูของเราเลยเปิดได้ แต่ถ้าเป็นด้านยุโรป
อ๋อค่ะ
อ่าพอเข้าใจละเพราะเป็นเพราะอะไรถ้าเมื่อไหร่วันใดวันหนึ่งเกิดหิมะตกหนักเปิดออกได้ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ประตูเปิดออกไม่ได้
ตายไหม
จนตายใช่ค่ะ
ตาย นี่คือเป็นหลักธรรมชาติแต่ฝรั่งเขาไม่รู้อะไรคือฮวงจุ้ย
ค่ะ เออ
ทุกวันนี้ฝรั่งเชื่อฮวงจุ้ยมากกว่าคนไทย
อืม
ทำไมถึงต้องเชื่อเชื่อเราได้อะไร
ค่ะ
อาจารย์ถึงบอกว่าลองไปดูประเทศฮ่องกงนะไปเอ่อฮ่องกงแล้วก็มาเลเซียหรือแม้กระทั่งสิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยอยู่เขาตลอดเลย
อืม
ถามว่าเป็นเพราะอะไรอาจารย์จะบอกให้ฟังนะครับว่าฮวงจุ้ยตัวนี้มันมีผลมีอิทธิพลมีบทบาทหลายๆหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรามาก
ค่ะ อืม
แต่เราไม่ได้สนใจเราไม่ได้เชื่อเรางมงายคือทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเชื่อในพื้นฐานของความเป็นจริง
อืม ค่ะ
เราลองสังเกตนะทำไมถึงทางด้านยุโรปประตูบ้านเขาถึงเปิดเข้า
ค่ะ
แต่ของคนไทยทำไมถึงเปิดออก
ค่ะ
นึกหลักธรรมชาติถ้าประตูเปิดเข้าเราดึงมาเปิดมาทุกช่วงทุกเวลามีลมมาไหมมีลมมา
มีมีค่ะ
แต่ถ้าเป็นของคนไทยคือดันออก ดันออกก็คือเอาทรัพย์ในตัวบ้านดันออก
ออกไป
ถูกต้องนี่คือความแตกต่างละถ้าคุณเปิดเข้าเมื่อไหร่
อืม
ลมตัวนี้เข้าเข้าเข้าเมื่อไหร่ก็คือได้ทรัพย์
คือคือจะพูดง่ายๆว่าหลักศาสตร์ของฮวงจุ้ยนี่คือหลักให้เป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าบ้านยุโรปจะทำเป็นจั่วประตูเปิดเข้าข้างในก็คือ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ ถูกต้อง
เราใช้ชีวิตให้ดำเนินไปตามธรรมชาติ
ถูกต้องแล้วสังเกตนะลองดูในหนังจีน
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นเอาถ้าคนอาจจะไม่ชัดเจนดูเรื่องเป่าวุ้นจีนแล้วกัน
ค่ะค่ะ
สารอะไรก็แล้วแต่เขาเปิดเข้าหรือเปิดออกประตู
สารไคฟง
ดันเข้า
ดันเข้าอะค่ะ
อ่าดันเข้าไม่มีเปิดออกดูหนังจีนทุกเรื่องเข้าหมดเลยไม่มีออกนะ
อ๋อ อ๋อ ไม่เคยสังเกตเลยค่ะแต่ต้องสังเกตแล้วค่ะ
อ่า แล้วดูหนังหนังจีนหนังฮ่องกงนะประตูของเขาเปิดเข้าหรือเปิดออกเปิดเข้า
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมีสองบาน
อ๋อ
แล้วจะปิดหนึ่งบานใช้หนึ่งบาน
ค่ะ
นี่ก็คือเปิดเข้าอีก
ค่ะอืมโอเคค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราก็ได้รับความรู้ไปเกี่ยวกับฮวงจุ้ยกับแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศภูมิภาคในโลกนี้ค่ะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาติดตามเรื่องดีๆกันว่าสำหรับช่วงเริ่มต้นปีใหม่นี้เราควรจะเปลี่ยนฮวงจุ้ยสิ่งใดในบ้านก่อนกันค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
นะครับ